สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธี config เจ้าตัวโมดูล Wi-Fi ESP แปดสองหกหก เบื้องต้นนะครับ ซึ่งโมดูลตัวเนี้ย จะใช้ AT Command ในการ config นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้ config เนี่ยชื่อโปรแกรมว่า Termite ครับผม นะครับดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ นะครับ ขั้นแรกเราต้องเซต COM port ก่อนนะครับผม พอร์ตของเราเนี่ยเราจะใช้ COM สามนะครับแล้วตั้ง baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย โอเคนะครับ อ่าแล้วเราก็ คำสั่งแรกนะครับใช้คำสั่ง AT ครับเช็คว่า เราสามารถเชื่อมต่อได้สำเร็จหรือเปล่า นะครับถ้าเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยยังมีคำว่าโอเคขึ้นมานะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะทำให้โมดูล Wi-Fi ของเราเนี่ยกลายเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราครับโดยผมจะเช็คว่ารอบๆเนี่ยมีสัญญาณ Wi-Fi อะไรบ้างโดยใช้คำสั่งนี้ครับ at บวก cw lap นะครับ รอสักครู่ครับ เอาละครับก็จะมี list Wi-Fi ขึ้นมานะครับซึ่งมือถือของผมเนี่ยมีชื่อ เอส เอส ไอ ดี ว่า MyASUS ครับ นี่นะครับ โอเคครับต่อไปเราจะเชื่อมต่อ เจ้าโมดูล Wi-Fi เนี่ยเข้ากับสัญญาณมือถือของผมนะครับ ใช้คำสั่งนี้ครับ at บวก cw jap นะครับ แล้วก็ตามด้วย เอส เอส ไอ ดี ของผมนะครับ ก็คือ MyASUS นะครับ นี่ครับ ของผมนะครับชื่อรหัสว่า MyASUS นะครับส่วน password นะครับเป็น number หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ enter ไป โอเคครับผมรอสักครู่ครับ ขึ้นโอเคครับผมครับต่อไปเรามาเช็คนะครับว่าเราสามารถเชื่อมต่อเรียบร้อยหรือยังใช้คำสั่งนี้ครับ at บวก cw jap นี่ครับ โอเคครับเขาก็จะบอกว่าตอนเนี้ยเราได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่อ MyASUS แล้ว ครับประมาณนี้ครับผมวิธีการ config เบื้องต้นเราสามารถใช้โมดูล Wi-Fi ของเราเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วยวิธีการนี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เอาครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ Wi-Fi Module นะครับ ควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ผ่านสมาร์ทโฟนของผมนะครับ นะครับ โดยการผมจะใช้มือถือของผมเนี่ยปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เพื่อควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ให้ไฟดวงนี้ติด นะครับ มารอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ไฟดวงนี้ติดนะครับ นะครับ กดแล้วนะครับ อ่า ติดแล้วครับผม ต่อไปนะครับ เป็นการลองสั่งให้ไฟดับบ้างครับ โอเคครับผม ดับแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ครับ ผมจะลองไปยืนไกลๆดูครับ นะครับ ทำให้ไฟเปิดนะครับ นะครับ ปิดไฟครับผม โอเคครับผม